หอมชื่นใจจริงๆฮะ เช้านี้ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วฮะ ดอกไม้สวยๆมีดอกให้ชมทั้งปีเลยฮะ เนี่ย ต้นดอกแก้วฮะ ก็เป็น ไม้มงคลถือว่าที่มีดอกหอมด้วย นะ ชื่นใจ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
หอมชื่นใจจริงฮะ มุมกาแฟเช้านี้น้าเล็กก็ นี่แหละมาทำตัวเป็น แมลงภู่ฮะ มาดมดอกไม้ ยามเช้า ดูฮะ บรรยากาศเช้านี้ถือว่าดีเลยทีเดียวก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า นะก็ทำให้แดดร่มลมตกว่างั้นเถอะ มีลมพัดแผ่วๆแล้วก็เย็นสบาย เช้านี้ก็นี่ฮะ มาชมต้นดอกแก้วเนี่ย ดอก สวยงามนะ หอมด้วย ก็เป็นไม้พุ่มนะที่ นิยมปลูกกันเป็นไม้ประดับ นะ อยู่ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย ปลูกกันเยอะเลยนะ โดยปลูกเป็นต้นเล็กฮะ ต้นเล็กนี่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ตัดแต่งนะเป็น แนวรั้วเป็นอะไรเงี้ย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง หรือบางทีเราจะปลูกเป็น ไม้ทรงพุ่มให้ร่มเงาเนี่ย ก็ได้เช่นกันนะ ก็สูงประมาณสัก 4-5 เมตร เวลาออกดอกเนี่ยโอ้โห เนี่ยทั้งต้นเนี่ย พรึบเลยฮะเนี่ย จะออกดอกบานประมาณสัก 3-4 วันนะ และดอกของเขานี้ก็จะ ร่วง ในวันเดียวนะแต่ละดอก เนี่ยมันก็ เนี่ยมันบานไม่พร้อมกันไง คือถ้าบานพร้อมกันมันก็จะได้ช่อใหญ่ แต่ว่ามันบานไม่พร้อมกันมันก็เลย ทยอยร่วงทยอยบาน พื้นแถวนี้ก็จะเนี่ยข้างล่างนี้จะ ขาวโพลนไปด้วย กลีบของดอกแก้วนะ เดี๋ยวนี้มีขายตามท้องตลาดฮะราคาก็ ถือว่า ไม่ได้แพงอะไรนักหนา ก็ โดยส่วนใหญ่เป็นไม้กิ่งตอนนะราคาก็จะตกอยู่ราว100 บาท นะ หรืออาจจะบวกลบนิดหน่อย ถ้าพุ่มใหญ่หน่อยก็120อะไรประมาณนั้น เอามาปลูกก็ถือว่าออกดอกได้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ่งตอนที่ ให้ดอกเลยนะ เพราะการขยายพันธุ์ของพวกนี้ก็ มีทั้งการเพาะเมล็ดนะ การปักชำ และก็ การตอน นะแต่ที่นิยมก็คือการตอนนี่แหละนะ ปลูก มัน คนเอาไปปลูกง่ายปลูกแล้วติดง่าย ส่วนการชำกิ่งเนี่ยบางทีมันก็ ค่อนข้างที่จะดูแลยาก เพราะว่า รากออกมันไม่สม่ำเสมอ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรอดนะ สำหรับที่นี่นะฮะส่วนที่อื่นเขาอาจจะ ตอนไอ้ชำกิ่งได้ดีก็ได้นะ น้าเล็กเคยชำแล้ว พอออกรากออกยอด แต่พอ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แห้งเชื้อราลงนะก็เป็นซะแบบนั้น แต่ตอนเนี่ยว่าง่ายกว่าแน่นอนนะ เนี่ย ดอกสวยๆหอมๆแบบเนี้ย ชื่นใจฮะ ฟังเสียงนกในธรรมชาติเพลิดเพลินไป เช้าๆมีความสุขแบบนี้แหละ จิบกาแฟไปด้วยชมดอกไม้ไปด้วยชื่นใจ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟกัน สดชื่นอยู่ ใต้ร่มของ ดอกแก้วเนี่ย ก็ ขอให้มีความสุขกันฮะวันนี้ วันอาทิตย์ และก็ขอให้โชคดีใน โชคลาภนะสำหรับ วันนี้วันที่16วันหวยออก นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ